สำบายดีพี่น้องสำบายดี เอฟ ซี สุขุสุคน พ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องยามเช้า กับช่องพ่อดีแทคพี่น้องสู่งานต่อมื้อนี้ มื้อที่สองรอบสองเนาะ มื้อวานนี่ได้หลายเติบ เทหลังวงกบแล้วก็เทพื้น ระเบียงบ้าน แล้วไปที่เฮียบห้อยพี่น้องเทพื้น มื้อนี้ล้นสร้างสิมาจักคนเนาะ เมื่อวานนี่มาหก รอบเช้ามาสามรอบแรกมาสามเป็นหกพี่น้อง กินข้าวเช้าพี่น้อง บ่ได้ถ่ายตอน แม่ดีแทคเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย เฮาก็เข้าไปเอาเต็นท์ เขาเจ้ามาเอาเต็นท์เต็นท์รวม สองสุดเนาะไปบุญบ้าน อันนั้นนาคงไผ่พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง กับข้าวมื้อนี้ก็มี เมนูไก่เนาะ
สบาย ซั่วไก่ปิ้งไก่
เมนูไก่มีแต่ไก่ทั้งนั้น
แจ่วบักเล่น
แจ่วมักเล่นสุดยอดเจ๊ตัวละมามักเล่นก็ได้ แล้วก็หมกปลาแดกพี่น้อง ซั่วไก่ปิ้งไก่ มามาพี่น้องเช้าสองผัวเมียมื้อนี้ ลูกสาวไปโรงเรียน น้องวินมาสู่ไปแล้ว
พอเห็ดจางไว้นะ สั่งกินจาง
มันหน่อยก็เฮ็ดสิหน่อยๆเข้มๆติ มาพี่น้องมา
ไก่ตัวเดียวกินอยู่แปดมื้อ
สบายดี
ไอ้ส่วนเดียวกับ
คือ
อีดำดีเอา
คือว่าคาบใหญ่อะไร
อีดำหาอีดำดีเอา
เออคอยก็เดียวว่าแมวกิน
แมวใหญ่เจ้ เอาเอา เป็นยังอีกล่ะ ปวดมือ ไก่ละเอ้ยไก่พันธุ์
อ้าม
เอาอย่างเฮียน อาหารเบิ่งเนาะ หัว
เฮ้ยผู้สาวเนาะ นั่น เขาอยากงอตอกเขา นั่น ว่า เอาที่ว่าว่ามันจะได้ลูกเนี่ย แมวน่ะ รัก ยาวมามันก็บ่เอา
ยาคุมนะ ไฟสัก
เพศทั้งเหรอ
ไปถามบุ้มอืมไปถามบริษัทมอริโช
เอาลงไปแล้วเนาะ
แล้วมาฉีดหาเอาลงไปแล้วพอดีแล้วมันขู่เจ้าของ
กูนะ
ม้าเต็มปึบๆอยู่นะฮะ ม้าคำผมบอกคือม้าเห่าได้ป่ะเนี่ย ม้าเห่ามันเห็นกันตลอด ป้านนั้นมันยังไหล
บักนั่นแล้วมา เขาแล้ว
แม่พี่หาโจ ลงไปเถอะแล้วโตกับญาติน้องเก่านะ มาเขาหลายนะคุณหมอจามสี่ พอดีเล่นแหลนเขาพี่ภาษา หมดจากทางมาเดียว
เซอร์
จะเป็นสู้แนมหนากู
ตับมัน
ตำปลาหายเรียบร้อยพี่น้องเต็มถ้วยผมกินอยู่ผม ตำปลาแห้ง
เนี่ยชั่วไก่ ชั่วไก่บ้านพี่น้อง ไก่ในคอกเฮาเนาะไก่ละไก่บ้านเฮาเอง
ไล่ต่อไป
บักด่า
หน่อยเพราะสิต้มส่วน
บักด่ากัด เจ้าเห็นมันกันแล้วนะ
นอนกันได้เดินนะเขาไม่เห็นยังขยะเบิ่ง
บ่ด่าปากมัน
แข้งมัน ร้านไปกินข้าวไปลูกเบิดบ่ ข้าวเพิ่งถ้วยปักใหญ่ กูก็ย่อมสุดแล้ว มันกินอยู่บักด่าน
เมื่อ ทำอะไรลูก
บักด่านเต็มถ้วยพี่น้อง
ตัวนี้ก็ซี่ซี่ซี่โอ้ย
สิทำหมอสิทำหมอ มาชิดยาคุม แมวก็ไม่ได้อยู่เที่ยงตลอดนะ มันเถื่อมากมองมากมันบ่อยู่ จังมันอยู่ใจ มันชอบไปอยู่หลังคา มัน ยามกินข้าวกับน้อยนักมันจะอยู่ครบ คือมันนี่นะครบเนี่ยสี่โต ผู้สาวสามผู้บ่าวหนึ่ง หึ ผู้บ่าวหนึ่งโต ตัวเถิกตัวดำตัวหมกละลายยังวะ ตัวโดนมาที่หนึ่ง
ไปแล้ว
บ่เห็นมาสองสามคืนนะ แล้วก็มัน
เริ่มเขาเรียกเรียกแล้ว
มันนอนอยู่ใต้ตีนเก่า แมวเถา
มันจะมาออกมืดบ้างอืม มันจะขึ้นมาใช่
ถ้านั่งก็จะออกตัวยม
มันย่อมคนนั้นจะเห็ดเลยครับ มัน อยากให้กุกพระ
อย่ากัดกันเรื่อง กินก็กินเร็ว อีกิขึ้นมาเลย
โอ้ อย่าวนอย่าวนมัน
ให้มันขาวบางง่ายเนาะ อืม ขาวข้างใต้ อ๋อมาช่วยเนาะ
ยัง
เอาเอาผลตัวคอน เอาขึ้นไปชิง แล้วผูกมันยังคือบุปล่อย
มันเคยอยู่ มันคันเยอะ อย่างนี้ดูน้ำเท้า
เมื่อสังเกต
โอ้ยก็คือบนนี้
เมื่อเห็นลายของประชวนออกมาเลย
ใคร ชวนเหรอมึงกูอยู่เหรออุ้มลูกกู โอ้ย แซ่บพี่น้อง กินจนลืมพี่น้อง ภาษีก็เข้ามาแหละพี่น้องเสียภาษีนา ภาษีบ้าน ดินบ้านดินนาเนาะ ทยอยเสีย เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณเนาะสำหรับการรับชมพี่น้องการติดตาม พ้อกันคลิปหน้าสบายดี